สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวมาพ้อกันกับเซลแมนนะครับผมมือนี้มีห้าสิบแรงมาฝากครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับมือสองนะครับผมดาวบ่หลายดาวตัวนี้ดาวมื่นเดียวนะครับให้ดาวมื่นเดียวได้ผ่านหลังน้ำตัวหนึ่งนะครับผ่านหลังอยากได้ผ่านหกพันสี่นะครับเลือกได้เลยนะครับผมราคาเงินสด ห้าแสนห้าพัน บาทแค่นั้นนะครับ ห้าแสนห้าพัน บาทรถปีหกห้าครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ดาวเริ่มต้นแค่หมื่นเดียวพอนะครับพร้อมปรับสภาพให้ไหมอันนี้สภาพเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับคันนี้นะยังไม่ปรับสภาพยังไม่ตรวจเช็คอะไรเลยนะครับสียังเขาพ่นให้ไหมเบิดครับตรวจเช็คระบบเครื่องเกียร์อะไรให้ใหม่นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สียังเขาพ่นให้ใหม่เบิดนะครับยางหลังสวยๆครับยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับคันนี้เปลี่ยนยางหน้าใหม่เก็บรายละเอียดเก็บตรวจเช็คใหม่นะครับเฮ็ดสีใหม่งามนะครับ สำหรับคันนี้นะดาวแค่หมื่นเดียวพอรับรถจบหมื่นเดียวส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผม นี่ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับใบดันหน้าผ่านหลังหนึ่งตัวนะครับ ผ่อนจังไดนะครับผ่อนรายปีมีงวดย่อยหกปีครับงวดย่อยเดือนละ สองพันสิบเอ็ด เดือนแล้วก็งวดปี หนึ่งแสนห้าพันห้าสิบ บาท หนึ่งแสนห้าพันห้าสิบ บาทครับ นี่ อ่างวดปี หนึ่งแสนห้าพันห้าสิบ บาทครับสภาพ แบบนี้เลยตามที่เห็นเลยนะครับผมอ่าตามนี้ก็คือซีลรั่วครับซีล พี ที โอ หัวนะครับซีล พี ที โอ รั่วนะครับเฟืองไทย อ่าสอมมานะครับสอมเฟืองไทยมานะครับเพิ่นมีสอมเฟืองไทยมาสร้างกะเช็คให้คือเก่านะครับเด้อตรวจเช็คให้คือเก่ามีหัวมีซึมมีหยังบ่เฟืองไทยดังมีอ่าเฟืองไทยดังบ่ดังจังใดนะครับ อ่ามีเสียงโนนนี่นั่นบ่นะครับบ่ดีก็ถอดออกเฮ็ดใหม่นะครับรื้อออกเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ซีล พี ที โอ หัวนะครับผมถ้าอ่าเอ่อเขาเอิ้นเฟืองคดกะเฟือง พี ที โอ เอ่อมันคดกะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับตัวนี้ นะ อันนี้คือดาวต่ำนะครับหารถดาวต่ำให้พี่น้องผู้ใดที่ หารถที่ดาวต่ำๆกะหนึ่งหมื่นบาทเลยครับคันนี้ห้าศูนย์หนึ่งแปดเด้อนะครับน่าจะดาวต่ำสุดแล้วในร้านนะครับ มาอีกคันหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นปีหกหกครับ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง ปีหกหก หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงตัวนี้จะอยู่ประมาณกลางๆราคาประมาณกลางๆนะครับผม ตัวนี้ราคาห้าแสน ห้าแสน ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ นะแต่ว่าราคานี้ก็หลายนี่นะมีให้เลือกหลายคันนะครับไอ้ผมเอาให้เบิ่งซื่อๆนะครับ นะดาวเริ่มต้น สามหมื่น นะครับดาวเริ่มต้น สามหมื่น บาท งวดใหญ่ สองพัน ครับงวดปี หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับ พวกนี้กันผ่อนไปรายเดือนก็เดือนละ เก้าพัน นะครับผู้ใดอยากผ่อนรายเดือนก็มีให้ผ่อนนะครับเดือนละ เก้าพัน บาทนะครับ สภาพก็แบบนี้เลยนะครับ นี่ มันเหลืองข้างล่างซื่อๆนะครับผมคานหน้าคลัตช์เดิมนะครับแล้วก็มาเบิ่งข้างหลังกัน ข้างหลังตัวนี้นะครับซ่อมเฟืองท้ายฝั่งซ้ายเด้อ ฝั่งขวาเดิมซ่อมฝั่งซ้ายมานะครับ อ่ะอีกคันหนึ่งแถมให้นะครับนี่ตัวนี้ปีประมาณ ปีหกสามนะครับ สองพันแปดร้อย ชั่วโมง อืม ตัวนี้ ตัวนี้ราคากับบอสแพงนะครับ ประมาณห้าแสนถ้วนนะ สองพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ ห้าแสนถ้วนตัวนี้นะ ปีหกสาม ตัวนี้ก็ดาวได้อยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณ สองหมื่นห้าได้ สองหมื่นห้าได้ นี่เฟืองท้ายเดิมๆเลยนะครับ เบี้ยนอย่างงามไม่เก็บสีไม่ก็ก็งามนะครับ เอาเอาประมาณนี้ครับผม นี่ละ ตัวนี้ปีหกสาม ปีหกหก ตัวนั้นกับปีหกห้านะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างนะครับเด้อถ้าจะเอาไม่ไม่งามๆกะ กะ เดี๋ยวจะหาให้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เหลือบ่ค่อยหลายนะ พวกชั่วโมงหน่อยๆงามๆนะครับ เพราะว่าติดจองไปหลายนี่ก็สิเหลือแต่ อ่า ราคา drop ลงมาปี ปี เอ่อ อาจจะบ่ได้ใหม่แห้งนะครับผม กะพอใส่นะครับ เพื่อว่าเราปรับสภาพให้ใหม่กับใหม่คือกันทุกคันนะครับ นี่ แล้ว ผู้ใดสนใจรุ่นใดนะครับ ผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มี สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ รุ่นลงหน้าเด้อ สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ผมสอบถามได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ปรึกษาได้แล้วก็ ทักไลน์มาได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ เฟซบุ๊กอะเซลแมนนะครับเด้อ สามสิบสองแรงเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ แยกเป็นคลิปๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ